สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มาพบกันเหมือนเดิมนะครับ กับช่องพระเครื่องทั่วไทยตั้วพระเครื่องหรือว่าตัวเฮียพระเครื่องนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปด เหมือนเดิมเลยนะครับ อ่า อี พี นี้นะครับ โปรโมชั่นนะครับ วัน วันที่ สิบสอง เดือน สิบสอง นะครับ ส่งท้ายปีกันนะครับ อ่า ใครพลาดแล้วจะเสียใจนะครับ บอกเลยนะครับ วันนี้ใครพลาดแล้วเสียใจนะครับ กับองค์ละ หนึ่งร้อย บาท อ่า มาเลยนะครับ <coughs> มานะครับ องค์ละ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะครับ วันนี้วันเดียวนะครับ อ่า ใครซื้อองค์เดียว หนึ่งร้อย บาท ผมขอบ้านค่าส่งบ้านละ ห้าสิบ บาทนะครับ อ่า ถ้าสองใครซื้อสองเหรียญ ใครซื้อสององค์ไปแล้วนะครับ ส่งให้ฟรีนะครับ อ่า ใครซื้อสององค์ไปแล้วส่งให้ฟรีเลยนะครับ ถ้าเกิดใครซื้อสิบ อ่า แถมไปเดี๋ยวมีแถมให้นะครับ อ่า มา องค์ละร้อยเดียว องค์ละร้อยเดียว ถ้าใครซื้อองค์เดียวขอค่าส่งห้าสิบ ใครซื้อสององค์ไปแล้วส่งให้ฟรีนะครับ อ่า มากติกาตามนี้นะครับ อย่าให้เสียเวลาไปกันต่อเลยนะครับ เพราะว่าเยอะนะครับ อ่า องค์นี้องค์ที่หนึ่งนะครับ จดหมายเลขกันไว้ดีๆนะครับ นี่นะครับ จะไปไวๆหน่อยนะครับ จดหมายเลขด้วยนะครับ ดูไปด้วย ดูไปด้วยแคปหน้าจอกันไปด้วยเลยนะครับ อ่า องค์นี้องค์ที่หนึ่งนะครับ จัดไปนะครับ อี พี พิเศษนะครับ วันที่ สิบสอง เดือน สิบสอง นะครับ เรามาส่งท้ายปีกันเลยนะครับ ต่อไปครับ องค์ที่สองนะครับ เป็นพระรอดนะครับ นี่ อ่า นี่เป็นพระรอดนะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่สามนะครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อเนียมนะครับ นี่ พิมพ์สองหน้าเนื้อตะกั่ว ต่อไปครับ องค์ที่สี่ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ นี่เนื้อโลหะนะครับ ผิวออกพายเงิน ต่อไปครับ องค์ที่ห้านะครับ พูดไว้หน่อยเหนื่อยเลย อ่า อันนี้เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ อ่า องค์นี้องค์ที่ห้านะครับ ต่อไปครับ องค์ที่หกนะครับ จะเป็นเหรียญพ่อรวยนะครับ เหรียญพ่อรวยนะครับ นี่วัดท่าตะโกนะครับ องค์นี้องค์ที่หก องค์ต่อไปครับ องค์ที่เจ็ดก็จะเป็นปิดตานะครับ นี่นะครับ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่เจ็ด ต่อไปครับ หมายเลขแปดนะครับ เป็นชินราชอินโดจีน พิมพ์ต้อบัวเล็บช้างนะครับ นี่นะครับ พิมพ์ต้อบัวเล็บช้างมีโค้ดนะครับ นี่นะครับ ผิวนาคสวยมาก ต่อไปครับ องค์ที่เก้าก็จะเป็นสมเด็จวัดเกตเจ็ดชั้นนิยมนะครับ นี่นะครับ สมเด็จเจ็ดชั้นนิยมนะครับ ต่อไปครับ องค์ที่สิบนะครับ นี่นะครับ เป็นพระชัยนะครับ พระชัยนะครับ นี่ขนาดบูชานะครับ นี่นะครับ ใครไว้ก่อนได้ก่อนนะครับ อี พี นี้พิเศษนะครับ ร้อยเดียว ร้อยเดียว ใครซื้อองค์เดียวนะครับ ขอค่าส่งห้าสิบ ใครซื้อสององค์ไปแล้วจัดส่งให้ฟรีนะครับ อ่า อันนี้องค์ที่สิบเอ็ดนะครับ ปุตโตะนะครับ ต่อไปครับสิบสองนะครับจะเป็นพิมพ์นิยมนะครับนี่นะครับสิบสองจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ อ่าเราจะไปไว้หน่อยนะครับได้ครึ่งชั่วโมงได้กี่องค์ก็เอาตามนั้นนะครับไม่อยากให้เกินนะครับ ต่อไปครับ ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบ สิบสามนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะครับ นี่นะครับสิบสามเป็นเหรียญหลวงปู่หมุน ต่อไปครับ สิบสี่นะครับเป็นวัดเกตเขาบ่วงนะครับนี่นะครับวัดเกตเขาบ่วงนะครับ องค์ต่อไปครับสิบห้าก็จะเป็นนี่นะครับลงรักนะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ลงรักนะครับ ไม่ใช่กุวัดกัลยาพูดผิดนะครับนี่กุวัดกัลยาพิมพ์ใหญ่ ต่อไปนะครับสิบหกนะครับ สิบหกเอาเป็นเหรียญปู่ทิมเสมานะครับนี่เหรียญปู่ทิมเสมา ลมดำเดิมๆนะครับ ต่อไปครับสิบเจ็ดนะครับ สิบเจ็ดก็จะเป็นเหรียญ เหรียญหลวงปู่ดุลนะครับนี่นะครับสิบเจ็ดเหรียญหลวงปู่ดุลนะครับ สิบแปดครับก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับนี่นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับก้นจะมียันนะครับ ต่อไปครับ สิบเก้านะครับลูกสะกดนะครับนี่สิบเก้าจะเป็นลูกสะกดนะครับนี่นะครับ อ่าจัดโปรนะครับจัดโปรสิบสองเดือนสิบสองนะครับต่อไปครับยี่สิบนะครับ บางขุนพรหมนะครับพิมพ์ฐานแซมนะพิมพ์สังคติไม่มีหูนะครับ บางขุนพรหมพิมพ์สังคติไม่มีหูนะครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบแล้วนะครับองค์ต่อไปนะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับรูปหล่อชินราชอินโดจีนสังคติยาวนะครับนี่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ไม่มีโค้ดนะครับ ต่อไปครับยี่สิบสองก็จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อน้อยนะครับเหรียญหล่อพ่อน้อยรุ่นรุ่นสองนะครับนี่โอ้มีเม็ดแร่นะครับนี่นะครับมีเม็ดแร่นะครับองค์นี้ ต่อไปครับยี่สิบสามนะครับพิมพ์นิยมนะครับนี่ยี่สิบสามพิมพ์นิยมนะครับ นี่นะครับ ต่อไปครับยี่สิบสี่ครับยี่สิบสี่ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโอภาสีนะครับชุบทองนะครับเหรียญชุบทองนะครับอันนี้นะครับ ต่อไปครับยี่สิบห้านะครับอันนี้ก็จะเป็นนี่นะครับเป็นสมเด็จนะครับนี่ เหลือแค่นี้นะครับพิมพ์คะแนนนะครับ ต่อไปครับยี่สิบหกครับยี่สิบหกพระผงสุพรรณนะครับยี่สิบหกเป็นพระผงสุพรรณนะครับนี่นะครับ ต่อไปครับยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นหลวงปู่ศุกร์นะครับนี่ยี่สิบเจ็ดหลวงปู่ศุกร์เนื้อทองแดงนะครับ องค์ต่อไปครับยี่สิบแปดก็จะเป็นเหรียญพ่อรวยนะครับเหรียญกลมหลวงพ่อรวยนะครับนี่ยี่สิบแปดนะครับเหรียญกลมพ่อรวย ต่อไปครับยี่สิบเก้านางพญาเข้าตรงนะครับนี่นะครับยี่สิบเก้านางพญาเข้าตรงนะครับ ต่อไปครับสามสิบนะครับเป็นพระอุปคุตนะครับนี่สามสิบเป็นพระอุปคุตนะครับ นี่นะครับ ต่อไปครับสามเอ็ดครับสามเอ็ดอ่าเป็นวัดเกตนะครับวัดเกตเจ็ดชั้นนะอ่าอีกหนึ่งอีกหนึ่งพิมพ์นะครับ หรือว่าพิมพ์ตลกนะครับ ต่อไปครับสามสองนะครับเหรียญยี่สิบห้าศตวรรษนะครับ นี่นะครับยี่สิบห้าศตวรรษสามโค้ดนะครับ ต่อไปครับสามสามนะครับบางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้นะครับกรุใหม่นะครับมีตาวัดชัดเจนนะครับนี่นะครับ ต่อไปครับสามสี่นะครับรูปหล่อหลวงพ่อทบนะครับวัดชนแดนนะครับนี่ นี่นะครับขึ้นเก่าๆแบบนี้เลยนะครับต่อไปครับสามสิบห้านะครับอ่าขี้ตาสามชายใหญ่นะครับนี่สามห้านะครับ ขี้ตาสามชายใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับ ร้อยเดียวนะครับร้อยเดียวนะครับใครสั่งองค์เดียวนะครับอ่าไม่อ่าขอค่าส่งนะครับใครสั่งองค์เดียวขอค่าส่งใครซื้อสององค์ไปแล้วนะครับ สององค์ไปแล้วส่งฟรีนะครับใครซื้อสิบเดี๋ยวมีแถมนะครับอ่ะใครซื้อเยอะมีแถมนะครับอันนี้สามหกนะครับหลวงปู่ทวดนะครับ ต่อไปครับสามเจ็ดนะครับเหรียญพ่อเดิมแปดสองนะครับนี่เหรียญพ่อเดิมแปดสองนะครับสามเจ็ดนะครับ ต่อไปครับสามแปดนะครับนี่พระพุทธรูปนะครับศิลปะสุโขทัยเอ้ยศิลปะอยุธยานะครับสามแปดต่อไปครับ สามเก้านะครับนี่นะครับพิมพ์ฐานครู่กุเก่านะครับบางขุนพรหมนะครับนี่นะครับสามเก้านะครับกรุเก่าบางขุนพรหม ต่อไปครับสี่สิบนะครับเป็นใบสาเกนะครับหลวงปู่ทวดนะครับนี่สี่สิบเป็นเหรียญใบสาเกหลวงปู่ทวดนะครับ ต่อไปครับสี่สิบเอ็ดนะครับนี่นะครับเหรียญเก่าไม่รู้ที่นะครับนี่เหรียญน่าจะพระอะไรไม่รู้นะคุ้นๆนะเนี่ย ต่อไปครับสี่สองเป็นเหรียญปู่เอี่ยมนะครับเหรียญปู่เอี่ยมนะครับนี่ร้อยปีปู่เอี่ยมนะครับต่อโค้ดเลขเก้า เหรียญชุบทองต่อไปครับ สี่สิบสามอันนี้น่าจะเป็นพวกหลวงปู่ภูวัดอินนะครับนี่นะครับ เป็นพระเนื้อผงนะครับ ต่อไปครับ สี่สิบสี่นะครับหลวงปู่สุขนะครับบัวสามเม็ดนะครับหล่อโบราณนะครับนี่ข้างอุนะครับ ต่อไปครับสี่สิบห้าปิดตาเนื้อตะกั่วหลวงพ่อเนียมนะครับนี่นะครับ นี่ไวๆหน่อยนะครับไปไวหน่อยขออภัยนะครับเพราะว่าองค์ละร้อยเดียวนะครับมีเยอะนะครับต่อไปครับสี่หกวัดพับนะครับนี่นะครับสี่หกวัดพับวัดพับนะครับพิมพ์เล็กนะครับตุ๊กตาเล็ก ต่อไปครับสี่เจ็ดนะครับปิดตาผงกระดูกผีนะครับนี่สี่เจ็ดปิดตาผงกระดูกผีเนื้อจะจัดนะครับ ต่อไปครับสี่แปดครับสี่แปดนะครับนี่เหรียญกรมหลวงนะครับเหรียญอาร์มนะครับปีหนึ่งห้านะครับนี่นะครับวิไลพาณิชย์นะครับพระนครนะครับจัดที่ระลึกนะครับ ต่อไปครับสี่เก้าครับสี่เก้าอ่าเหรียญพ่อรวยนะครับเนื้อทองแดงนะครับนี่นะครับพ่อรวยเนื้อทองแดงอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ต่อไปครับห้าสิบครับห้าสิบนะครับเป็นพระไอ้งั่งนะครับนี่ใครไว้ได้เลยนะครับไอ้งั่งนะครับใครไว้ก่อนได้ก่อนเลยนะครับ อ่าต่อไปครับห้าสิบเอ็ดนะครับไปไว้หน่อยห้าสิบเอ็ด อ่ากุวัดกัลยาอีกนะครับนี่กุวัดกัลยานะครับห้าเอ็ดนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับกุวัดกัลยา ต่อไปครับห้าสองครับอ่านี่กีบบัวนะครับหลวงปู่สุขนะครับนี่นะครับเนื้อชินตะกั่วนะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบสองดูไปด้วยจดหมายเลขไปด้วยนะครับดูไปด้วยจดหมายเลขไปด้วยเพราะไปไว้หน่อยนะครับโปรโมชั่นนะครับวันนี้นะครับต่อไปครับห้าสามนะครับนี่นะครับปิดตาหล่อโบราณนะครับห้าสามนะครับ องค์ละร้อยเดียวนะครับใครซื้อองค์เดียวขอค่าส่งห้าสิบ สององค์นะครับสององค์ไปแล้วส่งจัดส่งฟรีนะครับจัดส่งฟรีไปเลยนะครับต่อไปครับ ใครซื้อสิบนะครับว่าไปเลยนะครับเดี๋ยวมีแถมนะครับอ่าต่อไปห้า ห้าสิบสี่นะครับหลวงพ่อเงินหล่อโบราณพิมพ์ชาวบ้านนะครับ หลวงพ่อเงินหล่อโบราณพิมพ์ชาวบ้านนะครับนี่นะครับห้าสิบสี่ ต่อไปครับห้าสิบห้านะครับห้าสิบห้านะครับเป็นพระรอดนะครับนี่นะครับพระรอดนะครับห้าสิบห้านะครับ ต่อไปครับห้าสิบหกนะครับอ่ารูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับ นี่ห้าสิบห้า ห้าสิบหกอันนี้ห้าสิบหกต่อไปครับ ห้าสิบเจ็ดครับห้าสิบเจ็ดนี่ นั่งพานหลวงพ่อรวยนะครับเนื้อปากก้านะครับห้าสิบเจ็ดนะครับ ต่อไปครับห้าสิบแปดนะครับนี่ หลวงปู่สุขของขอมหรือเปล่านะครับ ของขอมหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับห้าแปดครับต่อไปครับห้าเก้าครับห้าเก้า ห้าเก้านะครับบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่กรุเก่านะครับ นี่บางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่กรุเก่าห้าเก้านะครับต่อไปครับหกสิบครับหกสิบเหรียญพ่อจันนะครับเหรียญพ่อจันนะครับนี่หกสิบนะครับเหรียญพ่อจันนะครับ ต่อไปครับหกสิบเอ็ดนะครับยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อตะกั่วนะครับนี่เนื้อตะกั่วนะครับอันนี้หกสิบเอ็ดนะครับ ต่อไปครับหกสิบสองนะครับเหรียญเจ้าคุณนอนะครับชุบทองนะครับสวยๆนะครับปีหนึ่งสามนะครับ องค์ต่อไปครับหกสิบสามนะครับมาปิดตาสำริดนะครับนี่เก่าๆนะครับหกสิบสามนะครับ องค์ต่อไปครับ หกสิบสี่นะครับหกสิบสี่นี่เลยเหรียญปู่ทวดหลวงปู่ดูปลุกเสกนะครับ นี่นะครับชุบทองนะครับต่อไปครับหกสิบห้านะครับ พระชัยนะครับพระชัยเจ้าเจ้ามานะครับก้นถ้วยนะครับนี่ หกสิบห้านะครับ ต่อไปครับหกสิบหกนะครับนางพญาพิมพ์อกนูนเล็กนะครับนี่นะครับหกสิบหกนางพญาพิมพ์อกนูนเล็ก ต่อไปครับหกสิบเจ็ดครับหกสิบเจ็ดเหรียญปู่ศรีอายุยืนนะครับนี่นะครับ หกสิบเจ็ดเหรียญปู่ศรีอายุยืนนะครับต่อไปครับ หกสิบแปดเหรียญเก่าเป็นรูปหัวใจนะครับสองสี่ห้าเก้านะครับเหรียญเก่าปีลึกนะครับนี่นะครับหกสิบแปดนะครับ ต่อไปครับหกสิบเก้าหลวงปู่เผือกขุดสะใหญ่ครับหกสิบเก้าหลวงปู่เผือกขุดสะใหญ่ ต่อไปครับเจ็ดสิบนะครับนี่นะครับเหรียญปู่รอดวัดวังน้ำวนนะครับอ่าร้อยเดียวครับร้อยเดียว อี พี นี้นะครับโปรโมชั่นสิบสองเดือนสิบสองนะครับใครซื้อเกินสองร้อยขึ้นไปส่งให้ฟรีนะครับอ่าองค์เดียวจะขอค่าส่งนะครับอ่าต่อไปเจ็ดสิบเอ็ดหลวงปู่ศิลานะครับนี่เหรียญหลวงปู่ศิลานะครับเจ็ดสิบเอ็ดนะครับนารายณ์จักรปะ อ่ารุ่นนารายณ์จักรนะครับนี่นะครับเจ็ดสิบเอ็ด ต่อไปครับเจ็ดสิบสองนะครับก็จะเป็นหลวงปู่สุขนะครับปลุกเสกนะครับหลวงพ่อธรรมจักรนะครับเนื้อทองแดงนะครับหลวงปู่สุขปลุกเสกนะครับ ต่อไปครับเจ็ดสิบสามมาขี้ตาสี่ชายใหญ่นะครับนี่หลวงพ่อเงินขี้ตาสี่ชายใหญ่นะครับเจ็ดสิบสามนะครับ ต่อไปครับเจ็ดสิบสี่นะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่วัดระฆังพิมพ์ใหญ่สวยๆนะครับเจ็ดสิบสี่นะครับ ต่อไปครับเจ็ดสิบห้านะครับเจ็ดสิบห้านะครับนี่ดีกว่าเหรียญนะครับ เหรียญหลวงพ่อปานนะครับเนื้ออัปปาก้ารุ่นแรกนะครับ ต่อไปครับเจ็ดสิบหกครับ อ่านี่เหรียญหล่อท้ายน้ำนะครับเจ็ดสิบหกนะครับเหรียญหล่อท้ายน้ำไปเลยนะครับนี่เหรียญหล่อวัดท้ายน้ำนะครับหลวงพ่อเงินนะครับหล่อโบราณวัดท้ายน้ำปีสองพันห้าร้อยนะครับ ต่อไปครับเจ็ดสิบเจ็ดนะครับเป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับเนื้อผงนะครับไม่ได้จุ่มรักปิดทองนะครับนี่เป็นพระเนื้อดิบดิบหลังแบบนะครับ องค์ต่อไปเลยครับองค์ต่อไปเจ็ดสิบแปดปิดตานะครับปิดตานี่นะครับเนื้อโลหะนะครับปิดตาเก่าๆนะครับ ต่อไปครับเจ็ดสิบเก้านะครับก็จะเป็นหลวงปู่ภูข้างอุนะครับนี่หลวงปู่ภูพิมพ์ข้างอุ องค์ต่อไปครับองค์ที่แปดสิบนะครับก็จะเป็นหลวงปู่สุขนะครับตัดคู่นะครับนี่นะครับพลายครูนะครับหลวงปู่สุขนะครับองค์นี้องค์ที่แปดสิบ ต่อไปครับแปดสิบเอ็ดนะครับ แปดสิบเอ็ด นี่ดีกว่า เหรียญหลวงปู่โต๊ะเนื้ออัปปาก้านะครับนี่นะครับออกวัดถ้ำสิงโตทองนะครับปีสองศูนย์ ต่อไปครับแปดสิบสองนะครับเป็นเหรียญพ่อพรหมนะครับเหรียญพ่อพรหมนะครับวัดช่องแคนะครับ เป็นเหรียญมนดกมนดกอะไรนะครับ ต่อไปครับ แปดสามนะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่แปดสามวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ร้อยเดียวนะครับร้อยเดียว อี พี นี้นะครับโปรโมชั่นนะครับ วันที่สิบสองเดือนสิบสองนะครับนานๆจะจัดให้นะครับจะเจออีกทีนะครับใกล้ปีใหม่นะครับราคาแบบนี้เดี๋ยวจัดให้ใกล้ๆปีใหม่นะครับ อ่าองค์นี้องค์ที่แปดสิบสี่นะครับนี่นะครับร้อยเดียวนะครับใครซื้อองค์เดียวขอค่าส่งห้าสิบนะครับใครซื้อสององค์ส่งให้ฟรีนะครับ อ่าลูกค้าลูกค้าใหม่ขอโอนเลยนะครับขอขอโทษทีนะครับลูกค้าใหม่ขอโอนเลยนะครับ ต่อไปครับแปดห้าครับแปดห้าอ่าอันนี้แปดห้าเป็น ปิลันนะครับปิลันนะครับนี่เป็นพระกุปิลันนะครับแปดสิบห้านะครับ ต่อไปครับแปดสิบหกครับแปดสิบหกเป็นเหรียญปู่ชอบนะครับเหรียญปู่ชอบรุ่นแรกนะครับลมดำสวยๆเดิมๆนะครับ ต่อไปครับแปดเจ็ดครับแปดเจ็ดก็จะเป็นเหรียญอะไรเนี่ยเหรียญพ่อแดงนะ พ่อแดงนะครับ ออกไม่รู้ออกปีไหนนะครับนี่ออกปีหนึ่งศูนย์นะครับออกปีหนึ่งศูนย์นะครับเหรียญพ่อแดงนะครับ ต่อไปครับแปดแปดครับดูไปด้วยจดหมายเลขไปด้วยนะครับแปดแปดนิยมนะครับนี่หลวงพ่อเงินนิยมนะครับแปดแปด นี่นะครับ ต่อไปครับแปดเก้านะครับพระรอดอีกองค์หนึ่งนะครับสวยๆนะครับนี่นะครับแปดเก้าพระรอดสวยๆเลยนะครับ องค์ต่อไปครับเก้าสิบนะครับอันนี้เจ้าคุณนอซ้ำมานี่อ่ะ เก้าสิบเก้าสิบนะครับนี่นะครับเป็นเหรียญพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับปีสองพันห้าร้อยนะครับนี่นะครับเหรียญพ่อเงินวัดดอนยายหอมปีสองพันห้าร้อยองค์นี้องค์ที่เก้าสิบ ต่อไปครับเก้าสิบเอ็ดครับเก้าสิบเอ็ดนะครับหลวงปู่ภูต่อเลยนะครับนี่ องค์นี้เก้าสิบเอ็ดนะครับ ต่อไปครับเก้าสิบสองนะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งนะครับนี่ชุบทองสวยๆเลยนะครับ เก้าสิบสองนะครับ ต่อไปครับเก้าสิบสามก็จะเป็นเหรียญปู่โต๊ะนะครับเนื้อปากก้านะครับ นี่นะครับเก้าสิบสามนะครับเหรียญปู่โต๊ะเนื้อปากก้านะครับต่อไปครับเก้าสิบสี่นะครับ จะเป็นเหรียญปู่แพ้วนะครับนี่เหรียญปู่แพ้วนะครับเก้าสิบสี่นะครับเป็นเหรียญปู่แพ้วนะครับ อ่าต่อไปครับเก้าสิบห้านะครับเก้าสิบห้าจะเป็นพระ ซุ้มกอนะครับพิมพ์ใหญ่มีกระหนกข้างนะครับนี่เหมือนมีลงรักมานะครับเก้าสิบห้าต่อไปครับ เก้าสิบหกนะครับเป็นเหรียญพ่อขาววัดหลักสี่นะครับนี่นะครับเหรียญพ่อขาววัดหลักสี่นะครับ ต่อไปครับเก้าเจ็ดครับอ่าเหรียญหลวงพ่อธรรมจักรสวยๆนะครับเหรียญนี้นะครับนี่เหรียญสวยๆนะครับ ต่อไปครับเก้าสิบแปดนะครับอ่าขี้ตาสามชายอีกหนึ่งองค์นะครับ นี่นะครับเก้าสิบแปดนะครับหลวงพ่อเงินขี้ตาสามชายนะครับ ต่อไปครับเก้าสิบเก้านะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเจริญพรล่างนะครับนี่นะครับเหรียญปู่ทิมเจริญพรล่างชุบทองนะครับ ต่อไปครับองค์ที่หนึ่งร้อยนะครับจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะครับนี่นะครับรูปหล่อหลวงพ่อทบนะครับอีกหนึ่งพิมพ์อีกหนึ่งปีนะครับอีกหนึ่งรุ่นนะครับ อ่าต่อไปครับ หนึ่งร้อยหนึ่งนะครับอ่าหนึ่งร้อยหนึ่งนี่พระชัยนะครับพระชัยไอ้งั่งนะครับหรือพระไอ้งั่งนะครับนี่นะครับหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับ ต่อไปครับหนึ่งร้อยสองนะครับอ่าวัดระฆังนะครับพิมพ์เจดีนะครับนี่นะครับหนึ่งร้อยสองนะครับวัดระฆังพิมพ์เจดีนะครับ ดูไปด้วยนะครับบอกหมายเลขมาด้วยนะครับ ต่อไปครับหนึ่งร้อยสามนะครับ จะเป็นสมเด็จขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะนะครับในหนึ่งร้อยสามนะครับ ต่อไปครับหนึ่งร้อยสี่นะครับเป็นพระปิดตานะครับเก่าๆสายใต้นะครับเนื้อโลหะนะครับ ไปครับหนึ่งร้อยห้านะครับอ่าวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับนี่วัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับหนึ่งร้อยห้านะครับ หนึ่งร้อยหกนะครับก็จะเป็นเหรียญปู่ทวดนะครับรุ่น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 ใต้ลมเย็นเนื้อทองแดงนะครับ ต่อไปครับหนึ่งร้อยเจ็ดก็จะเป็นเหรียญพ่อเดิมแปดสองนะครับชุบทองนะครับนี่นะครับ ต่อไปหนึ่งร้อยแปดครับหนึ่งร้อยแปดจะเป็นเหรียญปู่ทวดขี่คอนะครับเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ ต่อไปครับหนึ่งร้อยเก้านะครับหนึ่งร้อยเก้าก็จะเป็นเหรียญพ่อกวยนะครับนี่ชุบทองนะครับเหรียญพ่อกวยรุ่นแรกนะครับหนึ่งร้อยเก้า ต่อไปครับหนึ่งร้อยสิบนะครับก็จะเป็นล็อกเก็ตในหลวงรอเก้านะครับนี่นะครับหนึ่งร้อยสิบนะครับจะเป็นล็อกเก็ตในหลวงรอเก้านะครับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับจะเป็นหลวงพ่อปานขี่ไก่นะครับนี่นะครับหลวงพ่อปานขี่ไก่นะครับนี่นะครับ หนึ่งร้อยสิบสองนะครับหนึ่งร้อยสิบสองก็นี่กุวัดกัลยานะครับพิมพ์ใหญ่อีกหนึ่งองค์นะครับหนึ่งร้อยสิบสองนะครับ ต่อไปครับหนึ่งร้อยสิบสามนะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียนะครับรุ่นแรกนะครับ เหรียญหลวงพ่อเอียรุ่นแรกนะครับนี่ต่อไปครับหนึ่งร้อยสิบสี่นะครับ หนึ่งร้อยสิบสี่ก็จะเป็นหลวงปู่สุขพิมพ์รัศมีเนื้อตะกั่วนะครับนี่นะครับเนื้อชินตะกั่วนะครับ ต่อไปครับหนึ่งร้อยสิบห้า อ่าบางขุนพรหมนะครับนี่บางขุนพรหมพิมพ์ปกโพนะครับหนึ่งร้อยสิบห้านะครับบางขุนพรหมพิมพ์ปกโพนะครับ ต่อไปครับหนึ่งร้อยสิบหกนะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับนี่เหรียญพ่อกวย ต่อไปครับหนึ่งร้อยสิบเจ็ดครับอ่าวัดระฆังพิมพ์เจดีอีกหนึ่งองค์นะครับ นี่นะครับหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับ ต่อไปครับหนึ่งร้อยสิบแปดครับก็จะเป็นเหรียญปู่ทิมนะครับเจริญพรล่างนะครับลมดำสีลมดำเนื้อทองแดงลมดำเดิมๆนะครับ หนึ่งร้อยสิบแปดแล้วนะครับ ต่อไปครับหนึ่งร้อยสิบเก้าก็จะเป็นเหรียญพ่อลุงรุ่นแรกนะครับนี่เดิมๆดีนะครับเหรียญพ่อลุงรุ่นแรกนะครับ ต่อไปครับหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับก็จะเป็นนี่นะครับพระหลวงปู่ภูนะครับยืนอุ้มบาทนะครับเป็นพระพุทธยืนอุ้มบาทนะครับ ต่อไปครับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับอ่าวัดระฆังนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อกาบหมากนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ ต่อไปครับหนึ่งร้อยยี่สิบสองก็จะเป็นเหรียญปู่โต๊ะนะครับชุบทองนะครับนี่นะครับปีหนึ่งหนึ่งนะครับ ต่อไปครับหนึ่งร้อยยี่สิบสามเหรียญปู่ทวดรุ่นแรกนะครับหรือเขาเรียกกันเหรียญหัวโตนะครับนี่หนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับ ต่อไปครับร้อยยี่สิบสี่ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นเหรียญ หลวงปู่เอี่ยมครับสามองค์นะครับนี่หลวงปู่เอี่ยมนะครับร้อยยี่สิบสี่นะครับ ต่อไปครับร้อยยี่สิบห้านะครับอ่ารูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับร้อยยี่สิบห้านะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ ต่อไปครับ ร้อยยี่สิบหกนะครับร้อยยี่สิบหกเอาหลวงปู่เผือกอีกหนึ่งพิมพ์นะครับนี่ ร้อยยี่สิบหกนะครับหลวงปู่เผือกอีกหนึ่งพิมพ์นะครับ ต่อไปครับร้อยยี่สิบเจ็ดครับร้อยยี่สิบเจ็ด อ่ะ อันนี้บางขุนพรหมกรุเก่านะครับพิมพ์สังคติมีหูนะครับร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับบางขุนพรหมกรุเก่านะครับพิมพ์มีหูนะครับสังคติมีหู ไปครับร้อยยี่สิบแปดนะครับร้อยยี่สิบแปดอ่ะ เหรียญเก่าอีกแล้วนะครับเป็นเหรียญชุบทองนะครับนี่รูปหัวใจนะครับร้อยยี่สิบแปดนะครับต่อไปครับร้อยยี่สิบเก้านะครับก็จะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์นิยมนะครับนี่ร้อยยี่สิบเก้านะครับนี่มีเม็ดแร่นะครับมีเม็ดแร่นะครับ ต่อไปครับ ร้อยที่สามสิบ อ่าเหรียญปุตโตะนะครับลมดำเดิมๆนะครับเหรียญกระหนกข้างนะครับปีหนึ่งแปดนะครับนี่นะครับร้อยสามเอ้ยร้อยสามสิบนะครับ ต่อไปครับร้อยที่สามสิบเอ็ดนะครับ อ่าวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ต่อเลยนะครับร้อยที่สามสิบเอ็ดนะครับนี่นะครับ ต่อไปครับร้อยที่สามสิบสองนะครับ อ้าวไปไหนหมดไปไหนหมด อ๋ออยู่นี่ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ ร้อยที่สามสิบสองนะครับ อ่าจอบใหญ่นะครับนี่นะครับจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ ร้อยที่สามสิบสองต่อไปครับร้อยที่สามสิบสามนะครับ <coughs> อ่าเอาไม่ใช่ เอาไปไหนแล้วอ๋อหลวงปู่ทวดนะครับนี่นะครับร้อยที่สามสิบสามนะครับเป็นหลวงปู่ทวดเตารีดศูนย์ห้านะครับ นี่นะครับ ต่อไปครับต่อไปครับร้อยที่สามสิบสี่นะครับ อ่ะพิมพ์เส้นได้นะครับบางขุนพรหมกุเก่าพิมพ์พิมพ์เส้นได้นะครับนี่นะครับ นี่ร้อยสามสิบสี่นะครับ ต่อไปครับ ร้อยสามสิบห้านะครับ อ่ะกุท้ายไอ้กุวัดกัลยาอีกหนึ่งองค์นะครับนี่นะครับร้อยสามสิบห้านะครับ กุวัดกัลยานะครับต่อไปครับร้อยสามสิบหกนะครับปิดตาสายใต้จิ๋วนะครับนี่ นี่นะครับ ร้อยที่สามสิบหกนะครับต่อไปครับร้อยที่สามสิบเจ็ดนะครับ ร้อยที่สามสิบเจ็ด <coughs> นี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินอาจารย์ชุ่มนะครับนี่นะครับร้อยสามเจ็ดนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินอาจารย์ชุ่มนะครับ นี่นะครับไปไวหน่อยนะครับ ต่อไปครับ ร้อยที่สามสิบแปดนะครับอ่าขี้ตาสามชายนะครับนี่นะครับร้อยที่สามสิบแปดนะครับขี้ตาสามชายอีกหนึ่งองค์นะครับ ต่อไปครับร้อยสามสิบเก้านะครับร้อยสามสิบเก้าอ่าสมเด็จนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับบางขุนพรหมกุเก่านะครับ ร้อยที่สามสิบเก้าแล้วนะครับต่อไปครับร้อยที่สี่สิบก็จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อจันทร์นะครับ รุ่นแรกอีกหนึ่งเหรียญนะครับนี่ร้อยสี่สิบนะครับ น่าจะร้อยได้ร้อยห้าสิบองค์นะครับ ต่อไปครับร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับอ่ารูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนี่ นี่นะครับร้อยสี่สิบเอ็ด ต่อไปครับ ร้อยสี่สิบสองนะครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับนี่วัดระฆังฐานแซมนะครับ ต่อไปครับร้อยสี่สิบสามนะครับ อ่ะ พิมพ์นิยมอีกหนึ่งองค์นะครับร้อยสี่สิบสามนะครับนี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ <coughs> นี่นะครับ ต่อไปครับร้อยสี่สิบสี่นะครับ เป็นสมเด็จวัดเกตนะครับพิมพ์หกชั้นนะครับแขนกลมนะครับนี่นะครับร้อยที่สี่สิบสี่นะครับ ต่อไปครับร้อยที่สี่สิบห้านะครับอ่าวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับร้อยนี้ร้อยที่สี่สิบห้าแล้วนะครับโปรโมชั่นนะครับ เดือนวันที่สิบสองเดือนสิบสองนะครับจัดหนักจัดเต็มให้ไปเลยนะครับต่อไปครับร้อยสี่สิบหกนะครับมาพระรอดนะครับพระรอดพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับร้อยที่สี่สิบหกนะครับ องค์ต่อไปครับร้อยที่สี่สิบเจ็ดนะครับ เอาไปไหนแล้ว อ่านี่สมเด็จวัดเกต พิมพ์หกชั้นอีกหนึ่งองค์นะครับนี่นะครับ ร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับน่าจะได้ร้อยห้าสิบนะครับต่อไปครับ ร้อยที่สี่สิบแปดนะครับ นี่นะครับเป็นฤาษีนะครับฤาษีสายใต้นะครับร้อยที่สี่สิบแปดนะครับเป็นฤาษีสายใต้นะครับ ต่อไปครับร้อยที่สี่สิบเก้านะครับ อ่าหลวงปู่ทวดเตารีดศูนย์ห้าอีกหนึ่งองค์นะครับนี่นะครับร้อยที่สี่สิบเก้านะครับ ต่อไปครับ ร้อยที่ห้าสิบนะครับองค์สุดท้ายนะครับอ่าร้อยที่ห้าสิบนะครับเป็นพระปิดตานะครับนี่สายใต้นะครับร้อยที่ห้าสิบนะครับ อ่าเดี๋ยวตอนเย็นเจอกันอีกนะครับ กับราคาโปรโมชั่นนะครับ อย่าลืมนะครับวันนี้นะครับ เดือนวันที่ สิบสองเดือนสิบสองนะครับ องค์ละ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ท่านใดซื้อ สอง องค์ขึ้นไปส่งฟรีนะครับ องค์เดียวขอค่าส่ง ห้าสิบ นะครับ ลูกค้าใหม่ขอโอนเลยนะครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมทักมานะครับ ศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปด นะครับ อี พี นี้มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ